ไม่ได้ตัวเลขแย่มาก จริงๆตัวเลขอเมริกาปรับตัวก็ดีเทสลาเอ็นวีเดียเดินหน้าครับแต่ว่าคือดาวโจนส์อาจจะติดลบ เอส แอนด์ พี ติดลบแต่ว่า NASDAQ มันก็จะมี mixed result แต่ว่าก็ต้องดูตรงนี้ถ้าเกิดไม่มี hard landing ผมเชื่อว่าหุ้น growth แล้วก็หุ้นต่างๆน่าจะไปได้ดี นี่ความเสี่ยงของภูมิภาคเอเชียแล้วก็เศรษฐกิจ เอียเป็นยังไงเศรษฐกิจของเอเชีย ก็ เวียดนาม ภูมิภาค สี่ ห้า ญี่ปุ่นโต ญี่ปุ่นสองก็เยอะมาก แต่ว่า ก็จะเป็น
ทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะกินข้าว และเราประสบปัญหา น้อง เปิดยากมาก เมื่อกี้ก็คือกว่าจะเปิดได้ จุดนี้ อันนี้คือเห็ดทอด แล้วก็อีกอันหนึ่ง อื้อหือ กินแบบใช้ได้เลย อืม อันนี้ก็เป็นปลาและเราก็ ไปซื้อข้าวมา เราจะมาลองชิมชาเขียวร้านข้าง ร้านข้างล่าง โรงแรมกัน กำลังโอเคดีนะ อันนี้คือกำลัง อร่อย ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ เหนียวมาก เผ็ด ดูท่าแล้ว เหนียวเหมือนกัน แต่ก็ยังได้อยู่ และนี่ก็คือ finish look ของเรา ในวันนี้ก็คืออาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ ได้เป็น โบโลน่ามาค่ะทุกคน แล้วก็กินกับมาม่า รอสุกอยู่ว่าจะได้ไหม ใกล้ละอีกนิดนึง ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ถ้ามีสปอนเซอร์ถึงจะเปิดอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> เข้าได้นะคะ เปิดไว้ก่อนดีกว่า เผื่อ ลูกค้าเข้า ได้ปะ แล้วเราก็ซื้อ น้องคนนี้มาด้วย มันเป็น โบโลน่าแบบโซเดียมต่ำ และเราจะกินอันนี้ อืม ชีวิตของเอมมี่ ผู้ซุ่มซ่าม ไม่ เพิ่งนึกได้ว่า มีไข่ลวกที่ซื้อมาไว้ตั้งแต่ วันแรกที่มา เรา กินไปสักหนึ่งฟองแล้วเนาะ เฮ้ยน้องแตกแล้วอ่ะ ทำไมน้องแตกมาแบบนี้ล่ะ เนี่ย กินมาม่าเสร็จแล้วเราก็จะมากินของหวานตบท้าย น้องเยลลี่ที่มาจาก ญี่ปุ่นนั่นเองค่ะชิมสิ หอมองุ่นมากกลิ่นองุ่นแบบตีขึ้นเลย นี่ นี่คือทรงน้อง เหมือนไหม เหมือนกันเลยเนี่ย ก็เหมือนอยู่ ชิม เอ เอส เอ็ม อาร์ เปรี้ยว ตื่นเลยอะกินนั่นเนี่ย เปรี้ยวมาก เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวอย่างเงี้ย กินสองชิ้นพอ เพราะมันเปรี้ยว เปรี้ยวอะ แต่อร่อยนะ Say bye bye คุณพี่สาวมารับแล้ว <laughs> วันนี้นอนอีกคืนหนึ่ง
นอนคนเดียว น้องทิ้ง
<laughs> นี่เราจะกลับบ้านแล้วเราจะหนีกลับบ้านให้คุณพี่สาวนอนที่นี่อยู่คนเดียว <laughs> บาย
ไปกันปะ